I begging for you, beautiful tonight. I'm missing you, something you don't cry.
เซนอันนั้นมันเซนเนี่ยค่ะเซน เมื่อกี้สนุกอยู่เลย หมดลมแล้วพี่ออก เซ็งว่า พังไหมไม่พังเดี๋ยวต้องอยู่อีกนาน ก็โกโก้ไปเก็บถือว่าเก็บเวลาเพราะยังไงก็ต้องอยู่ในประเทศอยู่แล้ว
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าพอวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรและเป็นเพียงประชากรและไม่ใช่เทวดาอ้าวบางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบผมเลยชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมเลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่ะสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอไปเฟสแต่ที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บีเมอร์ที่แค่แล้วเข้าใจมันต้องใช้ลง inner ผมมีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่
เอ้าเขาประชุมกันแล้วเหรอ ประชุมกันแล้ว
เอาเปรียบเพื่อน
ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มความเครียดทั้งหมดทิ้ง
เหรอ
มึงก็ต้องมีบทลงโทษ
ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ด้านในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมต้องตาแฉะเพราะ
นี่คือบทลงโทษไอ้ตอส
มันบักกันเต็ม
คิดถึงคนที่เคยตามแตะไหล่ผม
อะไรวะ
เทโค้กใส่ผม
เหตุผลที่กูให้มาจกแคปกันแบบเป็นแก๊งเป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องทำงานก็ได้แต่ก็ต้องน่ารักใส่ผม
แป๊บนึง
มันมีความหมายนะไม่ใช่ไม่มีเลย หนึ่งเร่งยาใช่
อะไรวะนี่
สองมันเร่งเงินแก๊งใช่แต่สามที่สำคัญที่สุดที่กูมองคือ พวกมึงได้ทำงานแก๊งด้วยกัน อย่างน้อยก็ให้จกแคปมันเป็นงานหนึ่ง ที่มันเป็นงานที่ทำด้วยกัน นะ พวกมึงฟาร์มแยกกันก็บ่อย นะฟาร์มแยกกันอยู่แล้วไม่มีใครฟาร์มรวมกันอยู่แล้ว แยกย้ายกันไปหาเงินตามที่ตัวเองถนัด
เพื่อนร้องไห้ทำไมอะ
นะ
<laughs>
กูก็เลยเอาตัวจกแคปขึ้นมานี้เอาตัวจกแคปนี้ขึ้นมาเพื่อว่าแบบ
ไอโอมายัง ไงกี่คนอยู่กี่คนมาเร็วใครเมอ
เดี๋ยวแป๊บนะพี่
ใครเมออยู่ตรงนู้นอ่ะอะไรนะอยู่เปล่า
เอาที่จกแคปนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกมึงได้ทำงานแก๊งด้วยกัน อย่างที่บอกเลยถ้าเอาเปรียบมีบทลงโทษ ไอ้ต๊อดโดนบทลงโทษไปแล้ว นะ ใครอยากจะช่วยมันก็ช่วยได้ไม่ห้าม แต่อย่าบ่นให้กูได้ยินทีหลัง เพราะอันนี้คือบทลงโทษ โอเคนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะไม่ต้องมีน้อยอกน้อยใจกันนะว่าแบบเอ้ยทำไมแบบคนนู้นไม่ทำคนนี้ไม่ทำ ไม่ต้องมีน้อยใจ
คืออะไรวะ
นี่คือบทลงโทษของมัน
บทลงโทษใคร
เพจที่ปั๊มนะ
ไอ้เหี้ยตอด
เออคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยตอดมึงอีกแล้วเหรอ
พี่ว่าครับอย่างวันนี้ผมไม่ได้จกอะครับพอดีผมต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ
ครับผม ไม่ได้จบวัคซีนอันนั้นพอเข้าใจได้แหละแต่คืออย่างไอ้เหี้ยตอสเนี่ย มันมีประเด็นตรงที่ว่ามันรู้อยู่แล้วว่าวันที่6จะต้องจบแคปวันที่5มันไม่ยอมไปนอน ทุกคนรู้หน้าที่กูแจ้งล่วงหน้า2วัน มันเลือกที่จะลากนะมันลากปุ๊บ มันลากลากลากเสร็จปุ๊บไปนอน แล้วไม่ได้มาจบแคปช่วง peak time กับเพื่อน โอเคมันอ้างว่ามันอะไปจกเผื่อมาแล้วแต่ซึ่งกูไม่อยากให้อ่ะ
ไอ้ตอด ไอ้ตอด เดี๋ยวไอ้ตอด มึงสำนึกผิดไหมกูถามหน่อย ทำไมทุกเรื่องต้องมีมึงวะ ทำไมทุกเรื่องต้องมีมึงวะมึงทำให้กูภูมิใจสักวันหนึ่งไม่ได้เหรอไงวะ
ก็คือกูอยากอธิบายนะว่า ไอ้ตอนเนี่ยมันใช้คำที่ว่ามันจกมาเผื่อแล้วกูไม่อยากให้มึงคิดคำนี้ออกมานะเว้ยเพราะว่า กูเอางานจกแคปนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกมึงอยู่ด้วยกันฟาร์มด้วยกันบ้าง มีพูดคุยกันบ้าง ให้มี feel แก๊งบ้าง นะ แต่ใช้คำอ้างที่ว่าผมจกเผื่อผมเลยเลือกที่จะลากจกมา เผื่อ นะกูไม่อยากกูบอกเลยว่ามึงจกกับแก๊งอ่ะ
โดน <laughs> ไอตอนโดนทำนาย
ซ่อมเลยครับช่างซ่อมเลยคันไหนไม่ลองซ่อมเลยครับ
มึงจกแค่10 อันอ่ะกูยังไม่ว่าเลย มึงจกแค่10อันกูยังไม่ว่าเลยแต่มึงจกด้วยกันกับแก๊งอ่ะ จากนั้นมีเหตุการณ์ตรงที่ว่า ไอ้ตอสมาจก2รอบไปอาบน้ำ นะเป็นเหี้ยแล้วไม่รู้กับอาบน้ำเนี่ยขยันอาบเหลือเกินไอ้สัตว์ นะ
ทุกเรื่องต้องมีมึง
อาบน้ำเสร็จปุ๊บ หลังเที่ยงไปแดกข้าว แดกข้าวพ่อมึงหายไปยัน4 ทุ่ม ตั้งแต่เที่ยง
<laughs>
นะหายไปยัน4 ทุ่ม บอกไปนอน โอเคเที่ยงถึง4 ทุ่มบอกไปนอนกูมาถามบอกนอนบ่าย 3โอเค อ่ะบอกได้นอน 4-5 ชั่วโมงตื่นมา2 ทุ่มกูตาม โอเค อันนี้กูเข้าใจได้ มาวันนี้อีกมาเมื่อคืนมันไปนอนประมาณ4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่ม จนกระทั่งกี่โมงใครตามมันนะไอ้ลูกมึงตามมันใช่ไหม
ครับ
มึงตามมันกี่โมง
แป๊บนึงพี่ด่วน
เอาง่ายๆมันนอนตั้งแต่5
4โมง
ทุ่มอ่ะ มันนอนตั้งแต่5 ทุ่มนะใช้คำว่า5 ทุ่มนะ5 ทุ่มมันบอกว่ามันไปนอนมันปิดคอมไปนอน
ลองขึ้นคันไหนไม่เต็มซ่อมให้หมดเลยครับช่าง
อืม 4 โมงพี่
ไอ้รู้ตาม4 โมงเพิ่งตื่น ก็คือไอ้รู้ตามมาถึงตื่น อันนี้คือเลยต้องเป็นบทลงโทษของมัน
ลงโทษอะไรมัน
คันนี้ด้วยนะครับช่าง
ให้จบแคปจนกว่าจะมีแคป A ถึง100ครับ
คืออย่างที่พี่บอกอะตอนคนอื่นอะมึงพี่ก็เห็นใจมึงนะเว้ยตอนแรกอะเพราะว่ามึงก็เหนื่อยแต่มันก็มีคนที่เหนื่อยเหมือนมึงและคนที่เขาทำเหมือนมึงแต่เขามาได้แต่มึงกลับมาไม่ได้แล้วทุกๆเรื่องตั้งแต่วันที่กูเข้าแก๊งมาวันที่15พฤศจิกายนผ่านไป2สัปดาห์
อันนี้ด้วยนะ
จนสิ้นเดือนต้นเดือนใหม่วันนี้เข้าสัปดาห์ที่3เต็มๆกำลังจะเข้าสัปดาห์ที่4ทุกๆวันเวลามีปัญหาคือต้องมีชื่อมึงเป็นชื่อแรกกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้เหี้ย painkiller ขวดละ 1,500 หรือ1วอตคอย2ขวดสามารถจับจองได้
ซื้อแล้วพี่
ไอ้ที่คุณถามใช่ไหมตัดไปยัง30,000ใช่ไหม
ใช่ 30,000ขวด
แล้วเทรดไปหมดยัง
อ่ะ ยังครับพี่เทรดไปแค่ครึ่งเดียวอยู่ครับสภาบอกคืนนี้ดึกๆครับ
คือที่เหลือคือทำให้ใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับใช่คืนนี้ดึกๆน่าจะได้เทรดครับ
30,000 ขวดเท่าไหร่45 ล้าน
45 ล้านครับอ่ะอย่างที่บอกอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องประชุม
โอเค
เราซื้อเพน30,000ขวด นะ 30,000 ขวดไม่ต้องซีเรียสเรื่องเงินกูย้ำก่อนเลยไม่ต้องซีเรียส
เซิร์ฟร้อยเลยอะเซิร์ฟสองร้อย
เงินแบ่งไว้แล้วนะแบ่งไว้แล้ว เพนเต็มที่ไม่ได้ห้าม แต่ประหยัดได้ก็ประหยัดในสัตว์ เหมือนเดิมใช้ระบบเหมือนเดิม ถึงเพนจะเยอะ
ไอ้ตอน มันกระซิบพี่บอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยไหมพี่ ดูดิ
โอเค
ไอ้ทอด
อ่ะ
พี่ทำทำไมวะกูงงว่ะ
อย่างที่บอกว่า bandage ใช้เหมือนเดิมทุกสถานการณ์เหมือนเดิม bandage ไม่ห้าม นะแต่เพนขอเลยถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอย่า
มาเดี๋ยวพี่พูดให้มา
นะอย่า
ก็คือที่พี่ตอนแรกอ้วนมันจะซื้อแค่10,000 เดียวใช่ไหม
ครับพี่
ทีนี้พี่ก็คำนวณอ่ะ10,000 15,000เสร็จปุ๊บทีนี้แบบไอ้เหี้ยไหนๆได้20,000 30,000มันก็ไม่เท่าไหร่มันยังไม่ถึงครึ่งของ100 ล้านเลยก็ให้มันสั่งไป30,000 ขวดซึ่งพี่เป็นคนตัดสินใจเองไม่ต้องไปบ่นอะไรหรือแบบ คิดเล็กคิดน้อยเอาเป็นว่าหลังจากนี้ คือพวกมึงอ่ะต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้อ่ะที่เล่น airdrop กันอ่ะ หรือเวลามีอะไรก็ตามแต่พวกมึงจะมองนึกถึงความคุ้มถูกไหม เพราะว่าเวลาจัดกันอ่ะให้เพน10 AED 2เกาะ2เคยบอกกันว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้หรือว่าถ้าเกินไปกว่านี้เราได้ของ airdrop มึงจะบอกว่ามันไม่คุ้มแล้ว ทีนี้ของมันเพิ่มมา2เท่าหรือจะไม่เพิ่มก็แล้วแต่หลังจากนี้เราจะไม่คิดแบบนั้น เข้าใจปะคือพี่เข้าใจพวกมึงอายุน้อยเว้ยเวลาแบบมันมีเรื่องกาชงกาชาอะไรเข้ามาเรื่องทรัพย์กำลังอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจเราก็คุยกันแบบตรงๆ แต่คือพวกมึงมีความขยันแล้วมีวินัย ความพยายามมากกว่าคนอื่นๆนั่นก็คือข้อดีซึ่งไม่แปลกที่เวลาเล่น airdrop พวกมึงจะต้องแบบเล่นเพื่อเอาความคุ้ม แล้วก็ต้องใช้ลูกขยันเพื่อที่จะมาเอาให้ครบทุกลูก พี่พูดถูกปะซึ่งมันก็คือความพยายามของพวกมึง ความพยายามสิ่งพวกนี้ที่พวกมึงทำมาเนี่ยนมนานเนี่ยเป็นปีเนี่ยมันดีแล้วพี่ชื่นชมแต่หลังจากนี้ เราไม่สนความคุ้ม ไม่สนความคุ้มเราสนแต่ความสนุกเราสนแต่ความมันเราจะปลดปล่อย เพราะว่าพวกมึงอดทนมากันเยอะพอแล้วมันถึงเวลาต้องหาความสุขให้กับตัวเองบ้างไม่ต้องไปสนว่าแบบ ใช้แต่คืออย่างที่อ้วนบอกมันก็ถูกใช้ให้มันถูกต้องกับสถานการณ์ไม่ใช่แบบที่ไอ้ตอสกระซิบกูเมื่อกี้แบบนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลไม่ใช่
ผมไม่